สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์นะคะ หิมะตกอีกแล้วนะคะ พี่น้องดูเด้อ เมื่อวานไม่มีนะคะ ตกทั้งคืนค่ะ นี่ค่ะ หิมะนะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะ วันนี้ตกอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ละลายไปหมดแล้วนะคะ หิมะตกอีกแล้วพี่น้อง ขับรถลำบากมากเลยนะคะ ลื่นค่ะ ลื่นมากๆ เลยค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ เขายังไม่ได้มาขูดนะคะ หิมะขูดไม่ทันค่ะ ถ้าเขาตกหนักแบบนี้นะคะ เพราะว่ารถขูดหิมะจะทำงานไม่ทันนะคะ พี่น้อง แล้ววันนี้ขับรถก็ลื่นมาก เมื่อกี้ลงเนินมาก็เบรกแทบไม่อยู่เลยนะคะ เบรกนี่สุดๆ เลยนะ ดีแต่ว่าตูดไม่แกว่งเนาะพี่น้อง ก็เมื่อกี้ก็ตกกระจายอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเบรกไม่อยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเนินเนาะ เป็นเนิน แล้วทีนี้รถขูดหิมะเขาขูดไม่ทันนะคะ ขูดไม่ทันก็ขับรถลำบากค่ะ ต้องระมัดระวังแบบนี้นะคะ นี่ตกเมื่อคืนนะคะ ตกเมื่อคืนเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะตกทั้งวันอีกนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ อย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง โอ้ย หนาวไม่หนาวนะคะ หนาว นี่ค่ะ บรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็กำลังเดินเข้าโรงเรียนเราเนาะ ก็ขับรถวันนี้อันตรายมาก ตอนที่เราเลี้ยวโค้งนี่เราจะเลี้ยวเร็วไม่ได้นะคะ เราต้องค่อยๆ เลี้ยวนะคะ ไม่งั้นรถมันจะแกว่งนะคะ รถมันจะไถลลื่นแกว่ง ตูดรถจะแกว่งนะคะ จะทำให้รถไถลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลี้ยวแบบช้าๆ นะคะ พี่น้อง อย่าใจร้อนเนาะ ขับรถในประเทศที่มีหิมะแบบนี้เราต้องเข้าใจในการขับรถนะคะ ก็ <coughs> เดือนนี้ก็กุมภาก็ยังไม่หยุดตกนะคะ ต้องเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าก็อาจจะเบาบางลงเนาะ หิมะก็ไม่ตกเยอะนะคะ เดือนหน้า ก็จะเริ่มเตรียมการเพาะปลูกได้ก็เดือนหน้านะคะ แต่เดือนนี้ก็ตกตกหยุดหยุดแบบอย่างที่เห็นนะคะ พี่น้องดูเด้อเนี่ย ท้องฟ้าสีเขียวสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสีเขียวนะคะ เรากำลังเดินไปทำงานนะคะ ก็ตอนนี้เกือบ 7 โมงแล้วนะคะ เราออกงานออกสายค่ะ เพราะว่าหลายเรื่องเนาะ รถราเราก็ต้องดูต้องแลเนาะ ขับเร็วก็ไม่ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมหิมะตกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ สวยก็สวย หนาวก็หนาว เย็นก็เย็น ลื่นก็ลื่นนะคะ พี่น้อง ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ นี่ ดูลานตรงนี้นะคะ ลานกลับรถเรานะคะ นี่ค่ะ ลานกลับรถตรงนี้นะคะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ถอดถุงมือนี่เย็นเจี๊ยบ ก็รถขูดหิมะทำงานหนักอีกแล้วนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ โรงเรียนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ